ทุกคนฉีดฟิลเลอร์เนาะแล้วก็กลัวมากเลยว่าหน้ามันจะหนักกว่าเดิมไหมใหญ่กว่าเดิมไหมไม่ธรรมชาติหรือเปล่าเพราะว่าในเราอยากจะฉีดฟิลเลอร์ให้มันแบบดูธรรมชาติดู balance ขึ้นเนี่ยมันต้องทำยังไงเวลาอายุสี่สิบขึ้นไปหนังมันจะยืดหย่อนมากเลยดังนั้นเนี่ยการเติมฟิลเลอร์เนี่ย เอ่อไม่ว่าจะด้วยปริมาณเอ่ยหรือว่าด้วยจำนวน ซีซีเอ่ยถ้าเราใส่เยอะไปแล้วก็ใส่ใส่ตำแหน่งที่ไม่เหมาะเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างดูหนักกว่าเดิม กลายเป็นฉันอยากหน้าเด็กฉันเลยไปแก้ปัญหา ได้หน้าใหญ่หน้าบานทำมายกตัวอย่างให้ฟังดีกว่าเราเห็นเคสเต็มไปหมดเลยทำที่บางทีมันทำให้เราไม่กล้าจะไปเติมเลยเพราะว่ามันเห็นแล้วมันเห็นใช่ไหมเราก็กลัวเลยเป็นอย่างนั้น อย่างเช่นเติมหน้าแก้มหรือเติมร่องแก้มมาเนี่ย อาจจะสวยวันสองแบบไม่รู้ตอนตอนเขาสวยเราเห็นไม่เห็นนะแต่เรามักจะเห็นตอนที่มันห้อยหรือมันอะไรลงมาแล้วอ่ะอ่ะซึ่งถ้าใครที่เป็นห้อยมาแล้วก็ยังมีวิธีแก้นะคะไม่ต้องถอดใจไปแต่ที่ใครยังไม่ได้ทำเนี่ย แล้วเราจะก็ให้ระมัดระวังเลยว่าอย่าไปเติมฟิลเลอร์โดยเฉพาะบริเวณกลางของหน้าถ้าเราอายุสี่สิบขึ้นไปเพราะว่าหนังเราอะมันยืดมากแล้วมันไม่มีความสามารถในการ ยึดเกาะ volume หรือว่าเนื้อได้เท่าเดิมแล้วขนาดหน้าเราเองอะพวกไขมันเราเองไม่ว่าจะเป็นใต้ตาหน้าแก้มยังหกห้อยเลยถ้าเราไปใส่เนื้อเข้าไปคือฟิลเลอร์เนี่ยมันไม่ได้จะไปเกาะดีแน่นๆนะมันก็จะรวมกันกับหนังเราแล้วก็ห้อยลงมา กลายเป็นว่าเติมฟิลเลอร์เพื่ออยากให้หน้าเด็ก กลับไปได้ผลว่าเติมไปแล้วมันหนักแล้วก็ใหญ่แล้วก็ดูแก่กว่าเดิมอ่าทีนี้ทำยังไงเพื่อให้เติมแล้วมันดูแล้วเป้าหมายคือหน้าต้องเป็นธรรมชาติแล้วว่าเบาลงไอ้ที่มันหนักๆเนี่ยต้องเบาลง ร่องแก้มที่มันห้อยต้องคลี่อ่าอันเนี้ยต้องไปดูที่การ balance ของฟิลเลอร์ balance ในที่นี้ก็คือ โอเคฉันรู้ว่าร่องแก้มฉันหนักแต่เราไม่สามารถไปใส่เสาสิบเสาบริเวณหน้าแก้มเพื่อให้ร่องแก้มตึงได้คือตาม concept มันทำได้แต่ทำแล้วมันหน้าแปลก อาจจะต้องร่องแก้มไม่กิ๊บมากแต่ขออย่างนี้ได้ไหมขอเป็นเสาสิบต้นเนี่ยกระจายกระจายไปขมับสักสามสองสองแล้วก็มาสองตรงเนี้ยธรรมชาติกว่า ธรรมชาติกว่าในแง่ที่ว่าฟิลเลอร์ต่อจุดปริมาณไม่เยอะ ธรรมชาติในข้อที่สองก็คือเวลามันดึงหนังเนี่ยมันขึงเสาจากจุดเบาเบาเบาบางๆมันมันดูมันดูคลี่มันดูทุกอย่างจะถูกคลี่ขึ้นไปข้างบน คือ เราจะสร้างบ้านอะเราไปใส่เสาจุดเดียวกันสิบเสาอะบ้านมันก็ไม่ได้ยกเท่ากับคุณเอาสิบเสากระจายนะ หนังเราเป็นอย่างนั้น แล้วถ้ายิ่งอายุสี่สิบห้าสิบอะหนังยิ่งมีปัจจัยสำคัญมากๆเลย ให้มองที่การ balance เราอยากเติมให้มันหน้าแบบกระชับขึ้นเบาลงไม่เอาให้หนักขึ้น คิดดีๆก่อนค่อยๆดูค่อยๆดูว่าศิลปะแบบไหนแล้วชอบแบบไหนคือสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะมีไม่กี่ช่องทางในการแบบว่าศึกษาความรู้แล้วก็อาจจะมีหมออยู่ไม่กี่คนที่เขาเติมในวันนี้มันมากมายมหาศาลเรามีสิทธิ์เลือกเสมอ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบเห็นไหมไม่ต้องรีบเลยใช่ไหม เจอคนไหนศิลปินคนไหนถูกใจ คุยกัน เอ้ยให้เข้าท่าเข้าใจเข้าใจรู้เรื่องค่อยทำถามได้ตอบได้ไม่ใช่ว่าถามทีโมโหปี๊ดอย่างเงี้ยไม่ต้องทำกับเขาเออก็หาเงินอยู่ในมือเราจะทำอะไรแต่เขาจ่ายเขาไปแล้วนี่ลำบาก อืมก็จะต้องทิ้งเงินหรืออะไรไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรใครที่ทำไปแล้วมีปัญหาก็แก้ได้แต่ใครที่ไม่ได้ทำก็เก็บเงินไว้ในมือเจอคนที่คุยรู้เรื่องคอยห้ามเราถ้ามันจะไปเกินกว่าเหตุเนี้ยค่อยทำดีกว่าเออเพราะว่าหน้าเนี่ยแพงกว่าเงินในกระเป๋าเยอะค่ะก็เราสมมติถ้าอยากจะให้ดูให้ก็ส่งรูปมาทางบ้านเขียวแวะมาเจอกันฉะเชิงเทราได้เลย